สวัสดีค่ะเด็กๆครูบีมาแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะครูบีมาพร้อมกับเจ้าสำลีนั่นเองค่ะ กับกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการเรื่องบ้านของเจ้าสำลีตอนนี้เป็นตอนที่ 7 แล้วนะคะ กับการเรียนชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนสันมหาพนวิทยาค่ะ เด็กๆคะวันนี้เราต้องออกไปนอกห้องเรียนแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าการเดินทางของเจ้าสำลีเนี่ยเจ้าสำลีไปเจออะไรมาบ้าง อย่างแรกเลย เจ้าสำลีเจอกับปัญหา น้ำท่วมบ้านของเจ้าสำลีใช่ไหมคะ อย่างที่สองเจ้าสำลีก็คิดหาทาง เอ๊ะจะทำยังไงนะที่จะสร้างบ้านท้าน้ำท่วมได้ อย่างที่สามเจ้าสำลีเดินทางออกไปเก็บรวบรวมข้อมูลหาแบบบ้านต่างๆ และอย่างที่สี่เจ้าสำลีก็เดินทางออกไปเก็บรวบรวมข้อมูล ไปดูเพื่อนสัตว์ต่างๆ สร้างบ้าน แล้วก็ช่วยเจ้าหมูป่าสร้างบ้านเหมือนกับเด็กๆไงคะช่วยเจ้าหมูป่าสร้างบ้านด้วยไม้บล็อกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเรียบร้อยแล้ววันนี้นะคะ เจ้าสำลีก็ออกเดินทางมาสำรวจสิ่งของที่จะใช้ในการสร้างบ้าน เหมือนกันนะคะ เด็กๆก็ต้องสำรวจสิ่งของนะคะ ในบ้านของเด็กๆว่า เอ๊ะมีอะไรที่จะมาสร้างบ้านท้าน้ำท่วมได้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว วันนี้เราไปดูนิทานกันต่อเลยนะคะ
ตอนที่ 4 สำรวจสิ่งของมาสร้างบ้าน เจ้าสำลีรู้สึกมีความสุขและภูมิใจที่ได้ช่วยเจ้าหมูป่าสร้างบ้าน เจ้าสำลีคิดทบทวนว่าสัตว์ต่างๆล้วนใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวมาสร้างบ้าน จึงเริ่มสงสัยว่า มีอะไรบ้างที่จะนำมาใช้สร้างบ้านท้าน้ำท่วมของเราได้นะ เจ้าสำลีเดินสำรวจและพบสิ่งของที่ทำจากไม้ ดิน กระดาษ พลาสติก ยาง และอื่นๆอีกมากมาย จึงเกิดความสงสัยต่อไปว่า ถ้าสิ่งของพวกนี้ต้องอยู่ในน้ำมันจะเป็นยังไงนะ จะเอามาใช้สร้างบ้านท้าน้ำท่วมได้ไหมเนี่ย เมื่อคิดได้ดังนั้น เจ้าสำลีจึงรวบรวมสิ่งของต่างๆเหล่านั้นไปทดสอบ เด็กๆ คะ เราจะช่วยเจ้าสำลีหาสิ่งของที่จะนำมาใช้สร้างบ้านท้าน้ำท่วมได้ไหม ว่าจะมีอะไรบ้าง และจะทดสอบยังไงถึงจะรู้ว่าสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยสามารถนำมาใช้สร้างบ้านของเจ้าสำลีได้
เรียบร้อยไปแล้วนะคะ นิทานของบ้านเจ้าสำลีนะคะ เด็กๆคะ เจ้าสำลีได้รวบรวมแล้วนะคะ สิ่งของที่เจ้าสำลี จะนำมาใช้ในการสร้างบ้านมีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะโอ้อะไรบ้างเนี่ย เจ้าสำลีเจอกิ่งไม้ท่อนไม้ใบไม้ กระดาษใช่ไหมคะ เอ๊ะและสิ่งเหล่านี้ เมื่ออยู่ในน้ำแล้วจะช่วยให้เจ้าสำลีปลอดภัยจากการถูกน้ำท่วมได้ไหม กิจกรรมของเด็กๆในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเด็กๆจะต้องช่วยเจ้าสำลีหาสิ่งของที่จะนำมาใช้ในการสร้างบ้านท้าน้ำท่วมนะคะ เด็กๆหาในบ้านของเด็กๆเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง แต่ครูบีเตรียมหลอดใช่ไหมคะ หลอดดูดไอศครีม แล้วก็ยางรัดไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่สองเด็กๆจะทดสอบอย่างไรนะ ถึงจะรู้ว่าสิ่งของเหล่านั้นนำมาใช้สร้างบ้านของเจ้าสำลีได้ นั่นก็คือ จะต้องเอามาใช้แล้วเจ้าสำลีอยู่ได้โดยที่น้ำไม่ท่วมนะคะ เอ๊ะช่วยเจ้าสำลีหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ